อาตมายังไม่ได้เลยสัพเพสัตตาเวลาอภิยาปัชชาสุขีอัตนาปริหรันตุต่อท้ายมหาพุทธาภิเษก ที่จะเชื่อได้อย่างไร คือเมตตาจะพิกเวนี่เทวดาสวดเมตตา อย่างแน่นอนถ้าเทวดาบอกว่าบ้านใดนะ มันสวดมนต์ไหว้พระหรือพระพุทธรูปนี้ จะพุทธาภิเษกหรือไม่ก็ตามถ้าไปได้ที่พระพุทธรูปมาจะเก่าใหม่ไม่สำคัญเทวดาบอกถ้ามาตั้งเขาแล้วเจ้าของบ้านมันสวดมนต์ทุกวันขลังเทพจะสิงในพระพระจึงศักดิ์สิทธิ์และเทวดาบอกว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะมีเทพสิงอยู่ที่หกองค์ แล้วก็วัดไร่ขิงสิบองค์ ไม่เท่ากันและความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เหมือนกันก็น่าเชื่อ เพราะว่าทองเหลืองนี่คือพระรูปหล่อเนี่ยถ้าเรานับถือสวดมนต์ไหว้เทพสิงในองค์พระ และสามารถศักดิ์สิทธิ์ด้วย บางทีเราไปเช่าพระสุโขทัยต้องหมื่นต้องแสนแล้วมาตั้งไว้สั่งก็สวยจะไม่เคยสวดมนต์เทวดาบอกเทพหนีออกหมด หนีออกหมดเลยจะไม่สิงอยู่ในองค์พระและไม่ขลังด้วยตอนนี้พระพุทธรูปขลังไม่เหมือนกันต้องขลังนี่ต้องแล้วแต่สถานที่ด้วย เช่นอย่างที่เนี่ยสถานที่เหมาะ อย่างเช่นเราจะไปขยืมหลวงพ่อโสธรนะออกจากวัดโสธรมาเอามาไว้วัดอัมพวันไม่มีใครมาปิดทอง สถานที่มันให้มันต้องประกอบด้วยสถานที่สิ่งแวดล้อมในที่นั้นด้วยเทวดาเขาจะสิง อันนี้เรื่องจริงเลยไม่ใช่ผล และเทวดาก็บอกว่า ถ้าบ้านไหนสวดมนต์ภาวนาเทวดาจะสิงอยู่ในบ้านนั้นถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเทวดาจะมาสวดมนต์ด้วย โดยสวดมนต์ด้วยบทนี้แต่คนอื่นเขาไม่เชื่อบางทีห้องพระนะให้ลูกไปนอนเต็มหมด นอนเต็มหมดแล้วไม่เคยสวดมนต์บ้านนั้นจะไม่มีสิริมงคลเลย บ้านไหนมาสวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอนะเอาพระพุทธรูปมาตั้งขลังเลยศักดิ์สิทธิ์เลย ไม่ต้องไปปลุกเสกที่ไหนเลยถ้าเราสวดมนต์มันไม่สิงพระพุทธเจ้าจะทำประสงค์อยู่แล้วเทพก็สิงในองค์พระพระก็เกิดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเทวดาบอกอย่างนี้และเป็นข้อเท็จจริงบางบ้านเนี่ยเทวดาบอกว่าถ้าบ้านไหนนะสวดมนต์ภาวนาอยู่เสมอแล้วเทพก็สิงสิงอยู่แล้วบ้านนั้นกันภัยได้ ขโมยจะเข้าบ้านมาก็เห็นว่าเอ๊ะบ้านนี้มีคนเยอะ มีคนเยอะก็เข้าลักของไม่ได้เลยแล้วขโมยก็ไปคุยกันบอกบ้านนี้ลักยากจังคนเยอะจังแท้จริงเทวดาเขาปกปักรักษาไอ้ขโมยคิดลายก็มองเห็นไปอย่างนั้น นี่ในเวลาการต่อมานะ ไม่คือสวดมนต์บทนี้ได้ ตัวเดียวไม่ผิดเลย อาตมาก็เอาตำรา ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้ซื้อในเล่มๆก็ไม่มีมหาพุทธาภิเษกใหญ่ ก็ไปขยืมที่วัดสุทัศน์เทพเวลารามจากท่านพระครูประหลัด ของสมเด็จพระสังฆราชแพร ก็ไปบอกขยืมสักสองห้ามาเดี๋ยวมาส่ง ก็ขยืมไปก็มันไม่คือว่าฟังซิ ตัวเดียวไม่ผิดเลยนะว่าถึงสามชั่วโมงก็แต่แต่แล้ว